stream อยู่แฟนเพจTeeP2Kครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่สนใจรหัสเกมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยฟ้องช็อปบริการซื้อขาย ID เกม ROV รับประกัน 100% นะครับ สนใจติดต่อ Facebook อิสาริยาพรมพลันนะครับ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนก่อนทักแชทด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะ TeeP2K นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ เกมของ Nakroth นั่นเองนะครับ วันนี้ตีมานำเสนอคลิปเป็นคลิปของ Nakroth นั่นเองนะ ส่วน rune เนี่ยผมแนะนำนะ เป็น rune ในเซิร์ฟไทยของเราเลยนะ เพราะว่าในเซิร์ฟมันไม่เหมือนกับเซิร์ฟเรานะ อันนี้จะเป็น item นะ item เขาก็ยังไม่นิยมเหมือนเซิร์ฟเราเลย เซิร์ฟเราเนี่ย item จะนิยมในสาย damage ล้วนๆเลยนะครับ โอเคนะ rune เนี่ยก็จะแนะนำเป็น rune ไอ้นี่นะครับ เป็นAwake ไปเลยก็ได้นะ เป็น Awake 10 หรือว่า Rate 10 ก็ได้นะวันนี้แล้วแต่คนเล่นนะ แล้วก็จะเป็น Spirit 5 นะครับ Accel River 5 นะ สีม่วง สีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw 5 เนาะ เอ้ย Dragon Claw 10 นะครับ ครับเป็น skill 1นำนะครับสำหรับ Nakroth แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะ Nakroth ตัวนี้ โอเคครับผม item ออกเป็นทอยนะสำหรับชิ้นที่5โดนดูดหรือเปล่า อ๋อเขาอัพเป็น skill ผิดเหรอทำไมซิปเอา skill เนี้ย เอาแล้วครับ เวทพลาดหรือเปล่า แต่ว่าไม่เลเวล2นะ ถ้าเลเวล2เนี่ยน่าจะมีคนแตกแต่ว่านี่ก็แตกวะเนี่ย โอ้ไม่ทันนะ อัพ skill 2ไม่เลเอ้ย อัพ skill 1ไม่เลเวล2ครับ skill 1 cooldown นานมากนะ ถ้าเทียบกับ skill 2นะครับ เอาแล้ว flicker เสียหรือเปล่า ไม่เสีย ก็สำหรับ Nakroth ตัวนี้เนี่ยตีก็ได้เคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็น Nakroth แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะ แต่ว่านี่มันทำให้ Nakroth เนี่ยฟาร์มช้าขึ้นเยอะอยู่นะ เพราะว่าเขากลับมาฟาร์มกองเดิมนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเทียบกับเวลาแล้วตอนนี้คือถ้าไม่โดนเวทไม่โดนป่วนเนี่ยคือฟาร์มเสร็จไปแล้วนะ เหลือแต่มาแท็กกลางอะไรประมาณนั้นนะครับ ซิลจะเวทเหรอ ซิลมี ulti ป่ะ เฮ้ยกด ulti ทันด้วยซิล แต่ครับ ออกไม่ได้ฮะสายหิว ดูดไปแล้ว นี่ครับมีซิปก็โดนป่วน เป็นเรื่องธรรมดาครับผมเขาเลือกที่จะ tag lane นะ การเลือก tag lane นี้เป็นการเลือกที่เลือกเล่นฉลาดสำหรับ jungle นะครับ ยิ่งไป tag เลนกลางเลนกลางปรับมาใหม่เนี่ยมันทำให้เลนกลางรวยขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยนิยมไป tag เลนกลางบ่อยๆ คนที่เล่น mid lane หรือว่าเลนกลางหรือว่า mage เนี่ยนะครับไม่ต้องแปลกใจนะทำไมเพื่อนมา tag กลางบ่อยจังนะ ตั้งแต่ patch ใหม่มาเนี่ยคือเขาปรับนะครับปรับให้มันรวยขึ้นนะสำหรับเลนกลางนะ เหมือนว่าจะแลก buff กันไปนะอันนี้ น่าจะได้นะครับ Nakroth มี ultimate ด้วยนะ ปิดแล้วครับโอ้ยอยู่นู่น ไม่น่าเลย <laughs> ซิปบอกกูไม่น่าปาเลย โดนตอดป้อมตอดไป2ทีนะ โอ้ได้ป้อมด้วยนะ ดีบอลไม่เสียด้วยนะครับแต่บอลก็ตียากอยู่นะ ตั้งแต่ถ้าเทียบกับ patch ปัจจุบันหรือว่า patch ใหม่นะครับเลนบนเนี่ยมันได้ปรับมาใช่ไหมให้ตีเบาลง 60% ใน 5 นาทีแรกนะครับ ถ้าเป็นตัว offlane เป็นตัว split push อย่างโอเมนคิวกอดอย่างเงี้ยพวกนี้ก็ตีป้อมไม่แตกนะครับในช่วง 5 นาทีแรก wave creep มา 3 ตัวก็ตีไม่แตกนะครับผม แต่ถ้าเทียบกับ ฮายาเตะยืนเลน off creep 2 creep 3 ตัวนะครับแล้วก็เพื่อนอีก 3 คนเนี่ย ตีแตกภายใน 5 นาทีแน่นอนนะครับผมนะแต่ต้องเป็นฮายาเตะด้วย นะครับแล้วก็เราก็ต้องมีอีก 3 คนด้วยนะครับ เข้าหรือเปล่าโอ้โลเพียบเลย ไม่ทันนะซิปดูดก่อน ซิปเล่นดีมากเลย เบส Nakroth สงสัยจะโดนแซวนะครับผม น่าจะโดนแซวละครับ เราก็ดูกันไปนะการฟาร์มของเขาครับเป็น skill หนึ่งนำตั้งแต่เลเวลแรกเลยนะครับ จริงๆ skill หนึ่งนำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปกันเวทมากกว่านะสำหรับ skill หนึ่งอะการอัพ skill หนึ่งนำนะเว้นไว้กันเวทนะครับผม อัพไว้กันเวท โถ่เอ้ยโอ้ยล็อกเลยเหรอ ซิลมาแล้วครับ แตก หัวรอดตาย โดนต่อยสวนคืนนี่เจ็บเหมือนกันนะครับแบทแมนสวนคืนนี่มีเจ็บนะ ซิลเกิดแล้วนะครับ คือแบทแมนมันเป็นฮีโร่ต้นเกมครับ damage จาก skill หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะสำหรับ assassin ทั่วไปนะครับมันเป็นฮีโร่ต้นเกมจัดๆเลย พอๆกับด้วงนะครับที่แบบเป็นฮีโร่ burst damage แต่ว่ามันไม่ได้ burst damage อะไรขนาดนั้นนะถ้า ultimate ไม่โดนนี่ก็คือตบจบไม่ใช่ตบ จบนะครับถ้า ultimate ไม่โดนสำหรับแบทแมนนะคือเข้าได้ออกไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะ ถ้า fight ไหน ไม่ตายนะครับคู่ต่อสู้เนี่ยตายไม่หมดก็คือเราตายเองนะครับสำหรับแบทแมน แต่ถ้าเข้าไปแล้วทีมเขาตายหมดเนี่ยก็คือแบบ โคตรโกง <laughs> นะครับ Nakroth หน้าที่ของ Nakroth หลักๆแล้วถ้าเกมตามจะเป็นการแยกดันเลนมากกว่านะ อันนี้ครับล้วง carry หรือเปล่า carry ฟรีอยู่ข้างหลังนะ อันนี้เขาไม่เข้า carry นะครับ carry โอ้ได้ไหมเนี่ย น่าเข้า carry มากใช่ไหม เอาติด คือช็อตนั้นน่ะ carry มันกด ultimate ยืนนิ่งๆเลยนะถ้าเป็นงัดนี้ก็น่าจะ work กว่านะครับแถมได้น่าจะได้ carry ด้วยแหละนะ แต่รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้สังเกตหรือเปล่าว่าแต่ว่าการเล่น jungle นี้มันต้องมองหา carry เป็นต้นเลยใช่ไหมเป็นหลักเลยนะ เคตีขออนุญาตก่อนนะครับ อย่าลืมมาติดตามแฟนเพจTeeP2K ด้วยนะครับ <laughs> stream ครับ stream แบก rank แล้วก็ stream ตัวหลักนะ stream ทุกวันนะครับผม ใครอยากเล่นด้วยกันเนี่ยมาเลยครับมาจอยกันได้นะในเพจเอาในเพจTeeP2K เลยนะชื่อตามช่องเลยครับ มีแอบบอก โอ้โหซิลห่วง buff ไม่น่าเลยน่ากด skill 2ออกมากช็อตนั้นนะแต่ว่าก็น่าจะโดนตามนะ น่าจะโดน Nakroth ใช้ skill ตามต่อนะครับ Nakroth เกิดแล้วนะครับ Nakroth ใช้ skill 2ปาดนี่ก็น่าจะเจ็บมากๆแล้วนะครับถ้า Nakroth เกิดนะ โอ้โห ดีแลกมันเป็นตัว wave เคลียร์ wave creep ค่อนข้างที่จะเร็วนะถ้ามันเคลียร์ wave creep เร็วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอยู่แล้วใช่ไหม นี่ครับเข้าได้แต่ออกไม่ได้นะ แบทแมนนะครับผมเล่นยากมากแต่ถ้าเล่นไม่ช้ำนี่คือแบบห้ามเล่นเลยนะตอนนี้ แบทแมนตามอลิเตอร์นั่นนะ โดนหรือเปล่า โดน combo หรือเปล่าโหช็อตนี้โดนลุมสกรรมฮะ แตก เรียบร้อยครับตามไปด้วยแบทแมนฆ่านะช็อตตะกี้ พลังแฝงเขาก็มาเป็นแบบบ้านเราเลยนะนอกจากเปลี่ยนเคียวนะเพราะว่าในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ใช่ patch ปัจจุบันนะ อาจจะ patch เก่ากว่าเรานิดหน่อยนะครับ อ้าว carry แตก Nakroth ก็แบบสไตล์ patch เก่าหน่อยนะครับในคลิปนี้ไม่เก่ามากนะน่าจะ patch ก่อนแหละนะครับตั้งแต่เคียวยังไม่โดน nerf แหละนะครับ ใช้เป็นการสลิงเกอร์อีวิลนะครับแล้วก็ เคียวเนาะในเซตนี้นะ นี่ครับออกเข้าได้ออกไม่ได้นะครับตัวนี้ <laughs> แตกแล้วนะเรียบร้อย ออกเป็นถุงมือแล้วนะครับผม น่าจะเป็นชิ้นที่4ไม่ก็ชิ้นที่5นะครับน่าจะเป็นชิ้นที่5มากกว่านะครับสำหรับถุงมือไอเทมเซตนี้ คือแบบต้องเรียกได้ว่าเล่นได้สบายมากนะครับ และเป็น carry ทีมที่แบบว่า fight ไม่ค่อยดีด้วยนะ carry ตัวเนี้ยนะครับ ในการกด ulti คือมันจะ ยืนนิ่งเฉยไม่สามารถหนีได้นอกจากจะไม่ใช้ ulti นะครับ คือถ้าโดน Nakroth เข้าไปล้วงนี่มันก็เนี่ยตาม step นี้เลย อ้าวยังไม่ทันได้เข้าเลยแบทแมนกำลังจะกด ulti อะ เมกาเข้าไปเสี่ยงฮะ เจ็บจัดแต่ว่ามีตีดูดเลือดนะจริงๆเข้าได้อยู่นะครับ โห คือเลือกที่จะออกมาได้เร็วดีนะ โหเจ็บตายนะผม โดนต่อเลือดนิดหน่อย ก็หลักๆแล้วเขาฟาร์มนะครับก็โดนป่วนไปต้นเกมไปนิดหน่อยนะครับแต่ก็กลับมาเล่นได้เพราะการ tag lane นะ คือเขาเก็บ object ทีมคู่ต่อสู้ได้เยอะแล้วก็ การ tag lane ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ tag ถูกเวลาด้วยนะครับ คือถ้าเป็นเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยการ tag นะครับการ tag lane หลักๆเลยตีอยากจะแนะนำเป็น ฟาร์มกองฟ้าเสร็จใช่ไหมในช่วงเลเวลแรกนะครับฟาร์มกองฟ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยไป tag กลางนะครับผมแล้วก็กลับไปฟาร์มกองแดงต่อ เราฟาร์ม buff แดงเสร็จแล้วใช่ไหมทุกตัวแล้วใช่ไหมครับเรากลับมา tag กลางแล้วก็ไปเอามังกรเล็กครับ ถ้าเราไม่เติมเกมต่อปุ๊บเนี่ยก็แนะนำครับกลับไปฟาร์มต่อนะ แบบนี้มันจะทำให้เรารวยขึ้นมากๆนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นมหาเศรษฐีดาวอังคารนั่นแหละนะ แตกไหมนี่แตกหรือเปล่า คนหิวตายแล้วNakroth <laughs> Nakroth แตกไปแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วนะเหมือนว่าเกมจะจบนะครับแบทแมนเข้าได้เทลด้วยนะวิดูดไม่ทันเหรอตะกี้เนี่ยโดนขัดหรือเปล่า แต่แบทแมนยังถึกเลย เอาอย่าบอกเกมพลิกนะ ไม่น่าจะใช่นะ Nakroth เกิดละ แต่แบทแมนรู้สึกว่ามันถึกจังเลยเขาออก item อะไรเนี่ย ใช่ไหมครับคือ Nakroth มัน item มันจะครบแล้วนะ เผลอๆเหลือแต่อะไรอ่ะแต่ว่าเขาออกเป็นเกาะทอยเนาะชิ้นสุดท้าย เขาออกมากันซิลนะครับกันเวทคือทีมเขาเวทมันเยอะไง ซิลมีเกาะเกิดนะครับช็อตนี้ จบเกมของแท้ครับดอกนี้โดนตามแน่นอน เอ้าโดนปิดแล้วด้วยเข้าเลยครับช็อตนี้ มีปิดป้อมโอ้โหเรียบร้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวพาไปดูดาวก่อน53 ดาวนะครับ